ก็จะมีการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่องของการจัดทำผังน้ำตามกฎหมายพรบน้ำนะครับสองห้าหกหนึ่ง ซึ่งอันนี้เราเริ่มต้นที่แปดลุ่มน้ำหลัก ก่อนนะครับเพื่อที่จะศึกษาแล้วเอาไปใช้บังคับตามกฎหมายต่อไป สำหรับสิ่งที่เราศึกษานี้ในที่นี้นะครับก็คือเราจะทำกำหนดขนาดของตัวความกว้างของลำน้ำกำหนดความสูงของคันกั้นน้ำและกำหนดการใช้ประโยชน์ที่ดินบริเวณสองฝั่งของลำน้ำให้ได้แล้วก็ที่สำคัญเราพยายามที่จะรวบรวมเรื่องของ แก้มลิงต่างๆที่มีอยู่บริเวณสองฝั่งของลำน้ำเอามาใช้ประโยชน์มากขึ้นนะครับเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะพยายามมอบให้กับทาง กรมโยธาผังเมืองไปใช้ประกาศในการทำเมืองผังเมืองต่อไปอันนี้เรื่องแรกนะครับแล้วก็ต่อมาแล้วปั๊บเนี่ยเราก็จะใช้ผังน้ำเนี่ยศึกษาให้ครบทั้งหมดยี่สิบสองลุ่มน้ำต่อไปนะครับสำหรับอีกประเด็นนึงคือเรื่องของ สถานการณ์น้ำในปัจจุบันนะครับจะเห็นว่าในช่วงจากนี้ไปนะครับปริมาณน้ำจะตกมากขึ้นฝนตกมากขึ้นในภาคตะวันภาคเหนือฝนเริ่มเยอะแล้วนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าอย่างไรก็ตามเพื่อความไม่ประมาทนะครับเพราะว่าลุ่มน้ำภาคเหนือเองนะน้ำไม่เคย ไหลเข้ามากกว่าไหลออกเลย นะครับทั้งที่ที่ผ่านมานะครับมีแต่ภาคอีสานเท่านั้นเองที่น้ำมากขึ้นแต่ว่าในช่วงสัปดาห์นี้เป็นต้นไปน้ำในภาคเหนือก็จะมากขึ้นด้วยนะครับก็เป็นสิ่งสัญญาณที่ดีนะครับแต่ว่าเพื่อความไม่ประมาทนะครับในช่วงประมาณสิงหากันยาเนี่ยหาทางเก็บน้ำให้มากขึ้นกว่าเดิม
พอดีว่าฝ้ามันขึ้นค่ะ
นั่น นั่นว่า
โอเคค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
มันร้อนมันร้อน ครับ จากผังน้ำที่ว่านี้นะครับจะเห็นว่ามันจะเป็นประโยชน์ ขออนุญาตเช็ด
ค่ะ